อย่าตัดสินใจในสภาวะนี้เด็ดขาดถ้าคุณไม่อยากให้ชีวิตพังนะคะ คือเวลาที่คุณเบื่อ เวลาที่คุณเศร้า เวลาที่คุณเสียใจ เวลาที่คุณโมโห เวลาที่คุณไม่พอใจ หรือเวลาที่คุณมีพลังงานต่ำๆ มีพลังงานลบอยู่ในตัวนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจตอนนั้นนะคะ คุณจะตัดสินใจผิดพลาด 1,000,000%เลยค่ะ เพราะว่าสมองแห่งการเปิดรับจะถูกปิดลง จิตสำนึกที่อยู่ในโหมดแห่งความเป็นไปได้ แห่งความรัก แห่งความศรัทธา แห่งความเชื่อมั่น แห่งความสำนึกรู้คุณ มันจะถูกปิดลงนะคะ และตอนที่คุณอยู่ในพลังงานลบ หรือว่าอยู่ในคลื่นสมองเบต้าระดับสูง คือสภาวะแห่งการเอาตัวรอด คือสภาวะแห่งการปกป้องตัวเอง ตอนนั้นสมองของคุณจะปกป้องตัวเอง และปิดการเชื่อมต่อจากแหล่งกำเนิดของคุณ ทำให้คุณเนี่ยอยู่ในโหมดของการใช้โปรแกรมที่สมองบันทึกไว้จากอดีตของคุณ สมองของคุณมันจะทำงานโดยการตัดสินใจจากเหตุการณ์ในอดีต จากประสบการณ์ที่คุณเคยเจอมาแล้ว และการตัดสินใจจากประสบการณ์ในอดีตที่โปรแกรมในสมองของคุณบันทึกไว้ในแบบนี้นะคะ มันจะทำให้คุณตัดสินใจจากความคิดของคุณนะคะ จากโปรแกรมเก่าของคุณ จากความเชื่อเก่าๆของคุณที่คุณบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึกของคุณนะ มันจะตีความสถานการณ์หรือผู้คนที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณเคยเจอมาแล้ว และมันจะสรุปเหตุการณ์คล้ายๆเดิมจากที่คุณโปรแกรมไว้ มันจะไม่สามารถสรุปเหตุการณ์ต่างๆตามความเป็นจริง จากตัวตนที่แท้จริงของคุณได้นะคะ เพราะว่าโหมดการเชื่อมต่อในโลกภายในของคุณจากแหล่งกำเนิดจากตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะ มันได้ปิดลง เพราะอารมณ์ลบๆจากคลื่นเบต้าระดับสูงที่มันก่อตัวขึ้นจากการกระทบอารมณ์ภายนอกที่คุณได้รับอิทธิพลมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยู่ในสภาวะการแบบนี้ให้เราเคลื่อนย้ายตัวเองออกจากสถานการณ์นั้นออกจากสิ่งแวดล้อมนั้นก่อน แล้วก็ทำความสงบกับภายในของตัวเองก่อน ให้อารมณ์ลบๆเหล่านั้นเนี่ยมันสงบลงก่อน ก่อนที่คุณจะตัดสินใจ ก่อนที่คุณจะใช้คำพูด ก่อนที่คุณจะทำอะไรไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะสภาวะอารมณ์ในพลังงานที่ต่ำมันส่งผลให้คุณขาดสติ แล้วเวลาที่คุณตัดสินใจหรือคุณได้พูดคำพูดใดๆออกไปนั้นน่ะ คุณจะไม่มีสติกับสิ่งนั้นเลย และถ้าหากคุณตัดสินใจในตอนที่คุณมีสภาวะอารมณ์แบบนี้นะคะ ปัญหามันจะตามมา และมันจะเพิ่มทวีคูณจากสถานการณ์จากปัญหาที่คุณเจออยู่ณตอนนั้นด้วยนะคะ ซึ่งครูก็เจอสถานการณ์แบบนี้มาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ ก็เลยได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงของตัวเองนะ แล้วก็อยากจะมาแชร์และก็เตือนสติให้ทุกคนจงอย่าตัดสินใจในสภาวะอารมณ์ที่มีพลังงานลบที่มีพลังงานต่ำๆแบบนั้นนะคะ มันจะทำให้ชีวิตคุณสูญเสียสมดุล และมีปัญหาต่อเนื่องเกี่ยวโยงจากสถานการณ์ที่คุณได้ตัดสินใจในครั้งนั้นด้วยนะคะครูก็เกือบเอาตัวไม่รอดมาหลายครั้งนะคะ จากการตัดสินใจด้วยอารมณ์โมโหและอารมณ์ซึมเศร้านะคะ สิ่งนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากให้ทุกคนตระหนักถึงการจูนพลังงานของตัวเองนะคะ ให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในพลังงานระดับสูงอยู่ตลอดเวลา การทำสมาธิมันจะทำให้เรามีสติ แล้วเวลาที่เราเจอสถานการณ์ที่ท้าทาย หรือว่าเจอกับคนที่มากระทบอารมณ์เราเนี่ย เราจะมีสติและรู้ทันอารมณ์ได้เร็วขึ้น แล้วเมื่อไหร่ที่เราจับอารมณ์ตัวเองได้เร็วขึ้น เราก็จะสามารถเคลียร์พลังงานลบๆจากอารมณ์เหล่านั้นได้เร็วขึ้น แล้วมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยคุ้นชินอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่เป็นบวก อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ระดับสูง เราจะสามารถรักษาพลังงานแห่งความสุขของเราได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไว้กับตัวเองได้อย่างเป็นธรรมชาติของตัวตนที่แท้จริงของคุณได้มากขึ้นนะคะ รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมทำสมาธิกันทุกวันนะคะ ถ้าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ก็กดติดตามครูเอลิน่าได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ